สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อาร์ ไอ พี เสี่ยปาน สามสิบ ล้าน ปิดตำนานเสี่ยปาน สามสิบ ล้าน เสียชีวิตแล้ว หลังป่วยมาเกือบปี หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีครับสำหรับนายยงยุทธ แก้วสนจิก หรือเสี่ยปาน หนุ่มรปภที่ถูกหวย สามสิบ ล้าน เมื่อปี สองห้าห้าแปด ที่ได้ออกมาเปิดเผยชีวิตของตัวเอง หลังจากที่ผ่านไป หก ปี กับการได้โชคครั้งใหญ่ โดยชีวิตของเสี่ยปานนั้นยังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ซึ่งเสี่ยปานวัย สี่สิบห้า ปีนั้นได้เลิกทำนาแล้ว หลังจากที่พี่ชายของตนเองนั้นได้เสียชีวิตไปเมื่อปี หกสี่ ทำให้ขาดคนช่วย และนอกจากนี้เสี่ยปานยังบอกอีกว่าตนยังมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจอีก จึงอยากจะพักผ่อนไม่อยากทำงานหนัก แถมตอนนี้น้ำหนักยังลดไป สิบ กิโล จึงตั้งใจ จะทำห้องให้คนเช่าและเก็บเงินรายเดือน อีกทั้งหมอที่รักษาตนอยู่ ก็ได้มีการรักษามาประมาณหนึ่งปีแล้ว และนอกจากโรคหัวใจแล้ว ตนยังมีอีกหลายโรคที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ สาเหตุที่ตนขายบ้านไม่ใช่เพราะเงินหมด แต่เพราะไม่มีคนดูแล ต้องการนำเงินที่เหลือไปทำกิจการเล็กๆไว้ให้ลูก เพราะอาการป่วยของตนค่อนข้างหนักแล้ว และไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหน เสี่ยปานเคยบอกว่าเงินที่ถูกหวย สามสิบ ล้าน ตอนนี้ยังมีเงินสดเหลืออยู่เกือบ สิบ ล้านบาท และเก็บไว้ให้ลูก ซึ่งในอนาคตลูกจะเรียนถึงไหนก็แล้วแต่ความสามารถ ก่อนที่จะยอมเปิดเผยว่าตนเองนั้นป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้บอกใคร ส่วนมากก็จะรู้ว่าเป็นเพียงโรคหัวใจเท่านั้น และล่าสุดมีรายงานข่าวว่าเสี่ยปานนั้นเสียชีวิตแล้ว จากญาติของเสี่ยปาน สามสิบ ล้าน ชาวบ้านหนองบ่อ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ว่าขณะนี้ได้เสียชีวิตแล้ว หลังเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งทวารหนักที่โรงพยาบาลหนองหาน และเมื่อเช้าเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า ซึ่งแพทย์ได้ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสเลือด และได้มีการนำร่างของเสี่ยปานไปฌาปนกิจทันทีในวันเดียวกัน ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ